สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มาแล้วนะคะ มาแล้ว เอ๋เรือนทอมาอีกแล้วนะคะ พี่ๆที่ เข้ามาชมนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ เป็นกำลังใจเป็นอย่างสูงนะคะ ในการเสาะแสวงหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีหลวงพ่อคูณนะคะ หลวงพ่อคูณหลวงปู่ศิลาเพิ่มมาด้วยนะคะ มีของหลวงพ่อกวยเป็นหลักเนาะ พี่ที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆที่บูชาวัตถุมงคลไปนะคะ ก็ทยอยโทรเข้ามาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ให้ฟังเนาะ ประสบการณ์ดีๆนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ หรือพี่ที่ไม่ได้เล่น ไลน์ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านเนี่ยมีรับเลี่ยมด้วยนะคะ มีรับเลี่ยมด้วย พี่บางท่านก็ส่งพระของตัวเองนะคะ ที่ที่บูชาจากที่อื่นแล้วก็ส่งมาให้เลี่ยมก็มีนะคะ ส่งพระมาให้เลี่ยมก็มีนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับพี่ที่ เข้ามาส่งพระเข้ามาเลี่ยมนะคะ ส่งพระเข้ามาเลี่ยม ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวส่งมาแล้วรับรองล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่มีการสับสลับพระเปลี่ยนพระนะคะ หลวงพ่อบอกไว้แล้วนะคะว่า จะต้องเป็นคนซื่อสัตย์นะคะ พูดจริงทำจริงนะคะ ซื่อสัตย์เนาะ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลนะคะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อมาแบ่งปันกันเนาะ มีพี่หลายๆท่านแนะนำมานะคะ ให้ ให้ลองเอาพระเกจิดังๆนะคะ หลายๆ หลายๆเกจิเนาะมาแบ่งปันบ้างนะคะ ก็ถ้าถ้าเอหาได้เอก็จะเอามาแบ่งปันให้นะคะ ถ้าหาได้เนาะก็จะเอามาแบ่งปันให้ ตอนนี้ก็เริ่มขยับนะคะ เริ่มมีหลวงพ่อคูณ เริ่มมีหลวงปู่ศิลานะคะ มีเกจิที่หลากหลายขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูที่วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลากันก่อนเลยเนาะ เผื่อมีพี่ๆกำลังรอนะคะกำลังรอ อันนี้เป็นผ้าผงนะคะ ผ้าผง นั่งเมฆนะคะ เลื่อนยศของหลวงปู่มหาศิลานะคะ ออกปีหกสี่นะคะ นี่ออกปีหกสี่ อ่า ออกที่วัดโพสีสะอาดนะคะ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ จังหวัดกาฬสินธุ์หลวงปู่มหาศิลา อันนี้เป็นเนื้อเนื้อ อ่า เนื้อสีออก สีเหมือน น้ำหมาก <laughs> น้ำหมาก เนื้อชานหมาก เป็นแบบนี้นะคะ องค์จริงสวยมากเลย เดี๋ยวลองแกะข้างหลังให้ดูนะคะ ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลย มีสองเนื้อนะคะ มีสองเนื้อ มีสีนี้นะคะ สีนี้กับสีนี้ อันนี้แบ่งบูชาในราคา อ่า สองร้อยหกสิบบาทนะคะ เนื้อชานหมาก นะคะ ชานหมาก สองร้อยหกสิบบาท ช้านิดนึง <laughs> กลัวพระแตกต้องค่อยๆ อ่า เดี๋ยวให้ดูอีกเนื้อหนึ่งนะคะ อีกเนื้อหนึ่ง นี่เลย สวยงามมาก เลี่ยมออกมาแล้วสวยนะคะ เลี่ยมออกมาแล้วสวย เอมีตัวอย่างนะคะ อันนี้สองร้อยสี่สิบบาทนะคะ เนื้อนี้ เอมีตัวอย่างที่เลี่ยมแล้วนะคะ พี่ อ่า พี่ เขาปิดไว้แล้วก็ให้ทางร้านของเอเนี่ยเลี่ยมให้เลยนะคะ นี่นะคะ เลี่ยมพร้อมขึ้นคอเลยนะคะ เลี่ยมพร้อมขึ้นคอ เป็นเลี่ยมใสนะคะ เลี่ยมใส เป็นเลี่ยมใสพร้อมขึ้นคอนะคะ ใส่กิ๊บเลยเนาะ อ่ารายการต่อไปยังอยู่ที่หลวงปู่มหาศิลานะคะ อันนี้จะเป็นอ่า พระผงเจริญพรนะคะ อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะคะ อันนี้ก็ออกปี หกสี่นะคะ ปีหกสี่เหมือนกันออกที่กาฬสินธุ์เนาะ จะเหลียจะองค์เล็กลงมานิดนึงนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นนั่งตั่ง ข้างหลัง ข้างหลังจะ ระบุไว้แบบนี้นะคะ ระบุไว้แบบนี้ หลวงปู่ มหาศิลา นะคะ หลวงปู่มหาศิลา ตอนนี้หลวงปู่มหาศิลามาแรงมากนะคะ กำลังมาแรง พระของหลวงปู่เนี่ย จะมีการประมูลนะคะ แต่ละครั้งในการจัดสร้างเนาะ แต่ละครั้งที่จะมีการจัดสร้างเนี่ย จะมีการประมูลนะ ประมูลว่าใครจะได้เป็นผู้จัดสร้างเนาะ ราคาพระก็เลยไปแรง อันนี้แบ่งบูชาราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ องค์ไหนราคาเบาๆรีบเก็บเลยนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นพระผงจันลอยนะคะ อายุครบเจ็ดสิบเจ็ดปีเหมือนกันนะคะ ออกปีหกสี่นะคะ ออกปีเดียวกันแต่ว่าเป็นเนื้อผงจันลอยนะคะ จะเป็นกลมๆแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง องค์นี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ราคาเบาๆเลยได้มาน้อยนะคะ ได้มาน้อย องค์นี้ได้มาองค์เดียวพี่เขาแบ่งให้องค์เดียว ข้างหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นผงจันลอยนะคะ ผงจันลอย ขนาดก็จะประมาณเหรียญห้านะคะ เหรียญห้าบาท ขนาดของ ขององค์พระนะคะ อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไป อ่า เป็น ปกนะคะ เป็นปก เป็นปกนะคะ ของหลวงปู่มหาศิลา ใครที่ชอบ อ่า เล็กๆนะคะ เล็กๆ นี่เลย เป็นปกนะคะ ปก ปกของปู่มหาศิลานะคะอันนี้แบ่งบูชาในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ อ่า มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ พระนาคปกนะคะ ที่ระลึกฉลอง อ่า พระประธานนะคะ ของหลวงปู่มหาศิลาเนาะ ปีหกสี่นะคะ ปีหกสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ มีสองกล่องนะคะ มีสองกล่อง รอบนี้ได้มาสองกล่อง พี่ที่กำลังมองหาวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาเนาะ แล้วก็มีปิดตานะคะ ปิดตา อ่า อันนี้เป็น มหาลาภนะคะ ปิดตารุ่นมหาลาภ โภคทรัพย์นะคะ ปิดตามหาลาภโภคทรัพย์เนาะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง เนื้อทองฝาบาทนะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ แบ่งบูชาในราคาสามร้อยสี่สิบบาทนะคะ สามร้อยสี่สิบบาทเท่านั้น ได้มาไม่ไม่เยอะเนาะได้มาไม่เยอะ อ่าแล้วก็ไม่ได้ได้มาบ่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่จะทยอยเก็บกันแล้วนะคะเริ่มเก็บกันแล้ว อ่ารายการต่อไปนะคะ นี่ได้มาอีกแล้วนะคะรอบที่แล้วหมดไปแล้วนะคะได้มาอีกแล้ว เหรียญ อ่า เป็นเหรียญรุ่นเทวาพิทักษ์นะคะเทวาพิทักษ์ ออกปีหกสี่เช่นเดียวกันนะคะ ข้างบ้านกำลังก่อสร้างขออภัยด้วยนะคะเสียงจะดังนิดนึง <laughs> เป็นเหรียญโล่นะคะเป็นเหรียญโล่ข้างหลังเป็นท้าวเวสเนาะตอกนำฤกษ์นะคะตอกนำฤกษ์ด้วยนะ ใครที่กำลังเก็บวัตถุมงคลของหลวงปู่นะคะ รีบเลยรีบเลย นำฤกษ์นะคะตอนนี้เก็บใกล้จะหมดแล้วเนาะ ไปขอแบ่งเขามา มียันชัดเจนนะคะ องค์นี้แบ่งบูชาในราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ราคาเบาๆเลยห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น อ่าเรากำลังจะแข่งกับเสียงข้างบ้านนะคะอันนี้เป็นเหรียญสแตมป์นะคะเหรียญสแตมป์ได้เข้ามาเพิ่มไม่แกะซีลนะคะ อ่าเวลาเอได้มาเอจะไม่แกะซีลนะคะถ้ามีซีลมาแบบนี้นะคะจะได้เป็นซีลเดิมๆไปเนาะ อันนี้เป็นเหรียญสแตมป์นะคะเหรียญสแตมป์ อันนี้แบ่งบูชาในราคาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทเท่านั้น แล้วก็มีเหรียญรูปไข่นะคะเหรียญรูปไข่เลื่อนสมณศักดิ์นะคะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะเหรียญนี้ยังไม่อาแกะแล้วแกะแล้วอ่ะ แกะ อ่า เป็นเหรียญแบบนี้นะคะข้างหลังก็เป็นยันแบบนี้เนาะ สี่ห้าเก้าสามเลขสวยด้วยนะคะสี่ห้าเก้าสาม เหรียญนี้ยังอยู่เนาะเหรียญนี้ยังอยู่ยังรอเจ้าของอยู่นะคะแบ่งบูชาหกร้อยแปดสิบบาท พาเลือกเจ้าของเนาะ อ่ารายการต่อไปนะคะรายการต่อไป อันนี้ของหลวงปู่มหาศิลานะคะก็จะมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเอจะไล่ไปทีละทีละหลวงปู่เนาะแล้วก็ต่อไปของหลวงพ่อคูณ อันนี้ไม่ตัดปีกนะคะไม่ตัดปีก มีตอกเลขไว้ตรงนี้นะคะ สองสี่ สองสี่ห้าหรือสองห้าห้า สองสี่ห้าเนาะ หลวงพ่อคูณอันนี้ไม่ตัดปีกนะคะไม่ตัดปีกมจรนะคะมจร อ่า ซีเดิมๆนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ตัดปีกมีเหรียญเดียวนะคะ ได้มาเหรียญเดียวนะคะ ของหลวงพ่อคูณ แล้วก็จะมีชุดรุ่น อ่า อ่า รุ่นบารมีบุญคุณนะคะ ปีห้าห้านะคะ อ่า อันนี้เอ๋ได้มาครบเลย มีทั้งหมดสี่เนื้อด้วยกันนะคะ ได้มาทั้งสี่เนื้อเลยนะคะ นี่เลย ได้มาครบสี่เนื้อเลย ได้มาชุดเดียวนะคะ ได้มาชุดเดียวเนาะ ได้มาชุดเดียว เดี๋ยวส่องให้ดูหนึ่งเหรียญ อ่า เนื้อนี้นะคะ จะมีตอกแบบนี้นะคะ ตอกแบบนี้ เหรียญสมบูรณ์มากเลย ยังอยู่ในถุงซีลเดิมๆนะคะ เลขสามสามสองนะคะ สามสามสอง อันนี้จะเป็นกระไหล่เงินนะคะ กระไหล่เงิน อันนี้แบ่งบูชาในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ทุกเนื้อเลย สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แบ่งบูชากันเบาๆนะคะ ทุกเนื้อเลย เอ๋แบ่งให้ สองร้อยห้าสิบ บาท อ่า นี่อีกหนึ่งองค์ ตอกแบบนี้นะคะ ตอกแบบนี้ พี่ๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ อ่า มันไม่ค่อยชัดเนาะ กำลังหาทุนทรัพย์ในการเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ รุ่นนี้มัน มันจะไม่ค่อยชัดนะคะ หนึ่งเก้าหนึ่งสองนะคะ เลข เลข หนึ่งเก้าหนึ่งสอง อันนี้แบ่งบูชาในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท สีกล่องสวยมากเลย <laughs> แอดมินชอบสีกล่อง แอดมินกระซิบมาบอกว่า กล่องนี้ขอไว้ได้ไหม <laughs> ให้เหรียญลูกค้าไปแต่ขอกล่อง เพราะว่าชอบสีกล่อง <laughs> แต่สวยจริงๆเนาะ สีนี้ ตกลงจะเก็บกล่องหรือเก็บพระ อ่า ทุกเนื้อนะคะ เอ๋แบ่งให้ราคาเท่ากันเลย สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูของหลวง อ่า หลวงพ่อกวยกันนะคะ หลวงพ่อกวย เรามาดูที่งานเลี่ยมกันก่อนนะคะ องค์นี้เป็น อ่า เป็นศิวลี ปีหกหกนะคะ ศิวลีปีหกหก อ่า ไม่ ไม่ได้จัดสร้างนานมากแล้วนะคะ นานหลายปีมากแล้วนะคะ เป็นพิมพ์ไม่มีย่าม พิมพ์ไม่มีย่ามเนี่ย เป็นพิมพ์ที่นิยมกันมากนะคะ อ่า ถ้าพูดถึงศิวลีของหลวงพ่อกวยต้องพิมพ์ไม่มีย่ามนะคะ จะเป็นที่นิยมกันมากแล้ว แล้วก็ถ้าทันหลวงพ่อนี่ราคาไปลิบเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีมวลสารเดิมนะคะมีมวลสารเดิม ปีหกหกเนาะปีหกหก มีมวลสารเดิมของหลวงพ่อด้วยนะคะ องค์นี้สวยมากเลย องค์นี้แบ่งบูชาในราคาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทพร้อมขึ้นคอเลยนะคะพี่ แบบนี้เลยขึ้นคอได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้ เหรียญเม็ดกระดุม เหรียญเม็ดกระดุมนะคะปีหกหกเช่นเดียวกัน ข้างหลังจะเป็นยัน หนุมานนะคะ รุ่น กตัญญู ศิษย์กตัญญูนะคะอันนี้แบ่งบูชาในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น อ่ารายการต่อไปนะคะรายการต่อไป เป็นเหรียญ อ่าเม็ดกระดุมเหมือนกันแต่เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะอันนี้แบ่งบูชาสองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทเนื้ออัลปาก้าเนี่ยจะแพงกว่า อันนี้สองร้อยบาทนะคะ เอาไปเลี่ยมเป็น อ่าเป็นพวงกุญแจห้อยหน้ารถนะคะได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าถ้า รอให้งานเบาๆงานเลี่ยมเบาๆนะคะก็จะเอาเลี่ยมเลี่ยมเป็นพวงกุญแจให้นะคะเอามาแบ่งปันให้นะคะ อ่ารายการต่อไปนะคะเป็นสมเด็จปกโพ สมเด็จปกโพ อ่า ข้างหน้าเป็นรูปสมเด็จปกโพแบบนี้นะคะอันนี้เป็นข้างหลังนะคะเป็นแม่ธรณี อันนี้เป็นข้างหน้านะคะอันนี้เป็นข้างหลัง มีพี่บูชาไปแล้วก็เตรียมพร้อมนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์กันไปแล้วนะคะ โทรมาเล่าให้ฟังเนาะว่า งวดล่าสุดนี้เลยนะคะ ได้ไปแล้วนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทเท่านั้น รายการต่อไป อ่าเป็น ประหลัดขิกนะคะประหลัดขิก อันนี้มีเสียงด้วยนะคะมีเสียงด้วย สี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นปีหกหกเนาะอีกหน่อยก็จะเป็นของหายากแล้ว ก็จะเป็นพระดีปีลึกไปนะคะอันนี้ปีห้าเจ็ดเลยนี่สมเด็จสมเด็จสมอเก้านะคะเรื่องลือในเรื่องของอ่าโชคลาภนะคะโชคลาภ หน้าที่การงานนะคะ อันนี้ชัดเจนมากเลย นะคะที่ได้ไปโทรมาเล่าให้ฟังเนาะ ก่อนก่อนหน้าที่เอจะได้วัตถุมงคลมาก็ อ่าก็มีคนบอกมากันว่าอยากได้วัตถุมงคลรุ่นนี้นะคะเพราะว่า ประสบความสำเร็จเนาะก็เลยอยากจะได้ไป ไปแบ่งปันนะคะเอาไปแบ่งปันลูกหลานไปแบ่งปันญาติพี่น้องนะคะ อันนี้ออกปีห้าเจ็ดออกที่วัดหนองตะแก้วนะคะ เป็นรุ่นหนึ่งนะคะปีห้าเจ็ด รุ่นหนึ่งปีห้าเจ็ดนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้น รายการต่อไปนะคะ เป็น เหรียญโล่หลังหนุมาน หลังยันหมดแล้วนะคะ หลังยันไม่ได้มาแล้ว อ่า เป็นหลังหนุมานนะคะ หลังหนุมานแบบนี้ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น รูปหล่อ รูปหล่อลอยองค์นะคะ ปีหกหกยังมีแบ่งปันนะคะ ยังมีแบ่งปัน องค์นี้แบ่งบูชาห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอาไปเลี่ยมตั้งหน้ารถเนาะ อ่า มีสองแบบนะคะ รูปหล่อลอยองค์ของปีหกหกนะคะ ใต้ฐานนะคะ ใต้ฐาน เป็นแบบนี้นะคะ สองห้าหกหกนะคะ ใต้ฐานของรูปหล่อลอยองค์นะคะ องค์นี้แบ่งบูชาในราคา ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นเหรียญพุ่มข้าวบิน เหรียญพุ่มข้าวบินนะคะ อ่า หน้าหลวงพ่อสวยมากนะคะ ชัดเจน อยู่ในซีนเดิมๆออกจากวัดแบบนี้นะคะ ซีนไว้แบบนี้ องค์นี้ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ แบ่งบูชา สี่ร้อยห้าสิบบาท ภาพถ่ายนะคะ ภาพถ่าย อันนี้เป็นออกวัดหนองตะแก้วนะคะ ยังมีแบ่งนะคะ องค์ละสองร้อยเท่านั้นนะคะ อันนี้ออกวัดหนองตะแก้วปีหกหกนะคะ อ่า ปลุกเสกวันที่สิบสองนะคะ วันคล้ายวันมรณภาพของหลวงพ่อเนาะ สองร้อยบาทเท่านั้น อ่า ต่อไปเป็นภาพถ่ายที่ออกตรงวัดเลยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ อันนี้เป็นภาพเสกแหวนนะคะ เสกแหวน ตัวหนังสือคมชัดนะคะ ข้างหลังเป็นแผ่นทองแดงแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้แบ่งบูชาในราคา สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น อันนี้จะเป็นทำน้ำมนต์นะคะ เป็น เป็นทำน้ำมนต์ มีรูปหลวงพ่อไว้ก็อุ่นใจเนาะ อ่า สองร้อยห้าสิบบาท ต่อไป ฉากตะวันนะคะ ฉากตะวันเป็น อ่า เป็นแอคที่มีประสบการณ์ในทุกๆปีที่ออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นออกวัดโคสิ อ่า วัดรัตนชัยนะคะ มีประสบการณ์เนาะ มีประสบการณ์เยอะมาก อันนี้แบ่งบูชาราคาเท่ากันนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท ส่วนนั่งกระดานนี้นะคะ นั่งกระดานนี้ อ่า ล่าสุดนี้เลยนะคะ มอไซค์เนาะ
ยกขึ้นก็ได้
อ่า ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัย สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น องค์นี้เป็นหลังฝานะคะ หลังฝา องค์นี้ชอบมากเลยนะคะ แววตาของหลวงพ่อมีความเมตตา นะคะ เมตตาสูง สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น อ่า วันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อมาแบ่งปันกันประมาณนี้นะคะ อ่า ได้ ได้ใบโพมาเพิ่มอีกแล้วนะคะ ใบโพ ใบโพนะคะ อันนี้เอาไว้ห้อยหน้าร้านเนาะ ห้อยหน้าบ้านหน้าร้านหน้ารถนะคะ อันนี้สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้น อ่า วันนี้เอกก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อมาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ อ่า ขอให้ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยทุกคนเลยนะคะ เจอแต่ความโชคดีนะคะ อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขานะคะ เป็นคำกล่าวของหลวงพ่อนะคะ เอ๋เรือนทอสวัสดีค่ะ